สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีจัดพิธีทำบุญเนื่องในวันครบรอบวันก่อตั้ง 42 ปี สวท.ปัตตานีครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานี หรือ สวท.ปัตตานี ดร.ธีรพงษ์เพชรรัตน์ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 ร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมด้วยนายนิพัฒน์เพชรละมุนผอ.สวท.ปัตตานี นางสาวอุทัยวรรณเดชสิงห์โสภาผอ.สทท.YALA และเจ้าหน้าที่ ร่วมทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันครบรอบวันก่อตั้ง สวท.ปัตตานี ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2524 เป็นระยะเวลา 42 ปี
จากนั้นค่ะก็ได้เป็นประธานเปิดสนามฟุตบอล 101 สเตเดียม ร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายและเพื่อสันทนาการต่างๆสำหรับการดำเนินงานของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดปัตตานีนะคะ สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลากรมประชาสัมพันธ์สำนักนายกรัฐมนตรี เป็นหน่วยผลิตและเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านช่องทางออนแอร์ระบบ FM 101 MHz ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดปัตตานี และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงค่ะ ส่วนช่องทางออนไลน์นะคะผ่าน Facebook เพจสวทปัตตานี 101 สวทปัตตานีกรมประชาสัมพันธ์และเพจสนีปัตตานีค่ะ รวมถึง TikTok สวทปัตตานี กลุ่มของ Facebook กลุ่มสวทปัตตานี บอกมั่งตะและรวมถึงกลุ่มไลน์ต่างๆอีกด้วยค่ะ